หญิงหญิง
มันยังอีกล่ะ
เบิ่งหลังให้เด้อมีหยังบ่
ไม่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  เอาเอาเอาก็ยังบอกว่าไม่ไม่ไม่แม่
เอาเจ้าก็บ่เบิ่งหลังไอ้แน่
ก็บอกว่าไม่ไม่ไม่แม่ยังถอยมาอยู่งูมีอยู่บอก
ควันไหม้ติเด้อนี่
แม่น
กูเกิดกูผิดอีกแล้ว ยังยิง
เป็นยังอีกล่ะ
ยังยังกินบ่นี่
นี่แหละผัดผักบุ้งนี่แหละ น้ำมาใส่แน่น้ำมาใส่แน่ โอ้ยเท่าหานี่ บ่ต้องสแต็กดอกข้าวนั่น โอ้ย
ยิงยิง นอนแล้วบ่
นอนแล้ว
เอา เสียงหมาตัวใดวะ
ไอวิทย์ไอวิทย์
ไม่ใช่ล่ะ
ยิงสิตากของใบนี่เด้อยิงสิออกไปธุระจะข้าว ถ้าฝนตกนี่เจ้าเก็บข้าวแน่เด้อ
ฝนตกบ่
แม่นถ้าฝนตกน่ะเก็บข้าวเลย
เออเออโอเคเดี๋ยวเก็บให้ฝนตก
อย่าลืมนะฝนตกนะให้เก็บข้าว
เออเออเออไปไปไป
มันสิบ่มีหยังห่ม เอาไอวิทย์ไอวิทย์
ไม่ยังไงล่ะ
นี่กลับมาจากธุระทำปานี่เจ้ายังมาท่านเก็บผ้าห่มข้าวนะผ้าห่มก็แห้งแล้วไหม
เอาเก็บจังไดฝนบ่ทันได้ตกอยู่ ไอ้ก็นั่งเฝ้านอนเฝ้าอยู่นี่ฝนบ่ทันตกตกว่าจังไดซั่นน่ะ
ก็บอกว่าถ้าฝนตกน่ะให้เก็บผ้าห่มเขาแน่
นั่นก็ฝนบ่ตกได้ก็นอนเล่นอยู่ตั้งโดนฝนบ่ตกจังเที่ยเนาะไอ้ก็นอนเล่นอยู่นี่แหละ
โอ้ยจะแม่นจะซื้อคักเนาะถ้าฝนบ่ตกเจ้าสิบ่ได้นอนเล่นอยู่นี่มันมือสั่น
เออก็ตามคำสั่งตัวแหละเนาะ
โอ้ยเฒ่าห่าเอ้ย
เอ้าผิดอีกแล้ว เอ้ย ไปดอกซั่นน่ะ
ไอ้วิทย์ไอ้วิทย์
ไม่ยังไงล่ะ
ใช้เงินที่ให้ไปสองร้อยสี่สิบบาทไปซื้อลอตเตอรี่คู่หนึ่งได้ซื้อมาให้หญิงอยู่บ่
แต่ไปซื้ออยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
เอา ก็มาซื้อ
เอาก็ให้มาสองร้อยสี่สิบบาทนึงเนาะคู่หนึงมันสิบสองล้านบาท ผู้ใดที่มีปัญญาซื้อเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวมานี่
มีหยังเหรอ
มานี่มานี่
เออ
แมันโง่คัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เงินสองร้อยสี่สิบที่ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เอามาคืนเอามาเลยเอามา
ซื้อเหล้ากินมันล่ะ
มา ซื้อเรากินเมื่อแล้ว
แม่น
ลอตเตอรี่กูก็บ่ได้เงินกูก็บ่ได้คืน กูละนายเท่าหานี่คัก เฮ้ย